ไปทำมาเบิงของไอโอเล่เนาะมามงูมันถึะทุกคนเนาะไปโอ้มันถึกทุกคนมันถึกเนาะมาเบิงไหมโอ้ตอนนี้เขามาเห็นงูนะทุกคนเนาะุนมนะนี่แกคิดจะล่าเนี่ย <c oughs> <c oughs> สบายดีตอนเศร้ามึงนี้เอากะตื่นแต่เศร้าเนาะ <c oughs> มึงนี้เอากะมายามกระแตบทอนดิสเทอเมื่อวานนี้เนาะแ่าว่ากับหลักนู่นนะเออพอมานำไอโอเล่เนาะมาสางคนเนาะนี่ก็คือประมาณมาณนันหกโมงเดนดีๆนะ ก็คือไส้แล้วเนาะแต่ว่ามันยังมืดอยู่แต่ไส้เพิ่งเปื่อยปกติเป็นเข้าไปแต่เศร้าแต่เศร้ามืดจุเนี่แต่ว่าไอ้มื่อนี้เข้ามานี่คือก็คือไส้พอไส้ก็มอบานน,นี่ยเนาะแล้วแล้วนาขึ้นไปล้างเนาะทุกคนเนาะตื่นมานี่กะ ที่พออาบอร์ภยาเมื่อเนาะแต่ว่าเอานั้างขอางก่อนเมื่อยหมดทำแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้พักพอนแบบเต็มที่แลวเนาะเดี๋ยวในเวลาที่เราต้องไปบริจาคเลือดให้หนุ่งแลวเนาะมาเบิ่งเนาะเบิ่งมันชีกันแต่มันล้นล้วนของกูเนี่ยนี่ตัดทรงอย่างขุดเกียนมูอกูบอกโอเคเนาะเอายางไปยางไปสันกับบินไปเอามาท่าย่างกันได้ 你要被蹦了。我啊，贴着吧。 หมื่น้ะทุกคนเนาะแบบแฟดต,ต้องมาลอะอโอทุกคน กระโดนเเนาะเขาไม่ได้ลงคลิปเนาะ้ยึดไม่ใช่ทางไหมทางนั้นแหละมันขึ้นเมือวานนี้นะ มาบริจาคเล้วหนูเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ้งของไอโอเล่ก่อนเอา่าชิพึกือบ่อาชึกจี๊ดไม่กินเนาะ เดี๋ยวเหาไปตื้นของเขาหนอมันก็แม่นทางอยู่ดีนี่นะอ๋อยุง <eux> ก <ils S 1> mm ับโคตรหลายนาะทุกคนเนาะ กูแบบมันสิเลือกกัดแต่บอนวาลอนกูเนาะนี่เอาทีนึงทึกงรือบ่ลโทึกบึงบึงมันกูใคย

ไปทำมาเบิ้งของไอโอเล่เนาะ

kita anak hai, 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 kebuk hai, hai, dok hai, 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 kok เขาก็สิจื้ออยู่เขาใส่ทุ่งนะาเคยเขาคต้อส่ยืดมัเบิดยนยัยังบัมัดเบิดอ่ะต่อไปเอาสิเบอของาเนาะ มันเคลื่อฉะนั้นมันลั่นนะทุกคนเนาะเงียบเงียบมันลูดมาอย่างนี้เงียบนว่ามันลูด <c oughs> มาต่อไปมาเบิร์ของไอโอเล่เลยเนาะ เปลี่ยนกันจับกองเนาะหือถึงอะไรที่นี่ เงาติ๊กตักติ๊กตักโอ้พีนะโอ้บัเทึกอนะทุกคนเนาะหนาบัทึกเดี๋ยวกูกันโอ้ตอนนี้เฮามาเฮ็นงูนะทุกคนเนาะซุ่มนะเห็นแล้นะทุกคน

โมเมมึงน่ะหายละอันเี้ดิยืนยืนน่ยอือฮัอน <c oughs> นด้งูตัวนเดียว

นี่แกคิดจะล่าข้าอย่างนั้นแหละเช็คประวัติข้าก่อนไหมก็เช็คมาแล้วแหละนะแกเป็นงูน้ำไม่เห็นเช็กวิชา อ้าหยุ่โคตรลรายนะทุกคนเนาะช่วงนี้ใช่ปะเฮ้ยนี่นะมันสิกัดแต่บอลลูนกูนี่แ <c oughs> น่แเฮ้ยน่นๆๆๆๆๆๆๆกลับบ้านเลยโอ้ยมันกันยังบดตายแบบนี้เนาะ

Ừ. Mm. Ô oh, mà vi lạ, mà phi lạ. Ô bớt hết rồi. tất tét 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 tất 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 này ui mà cọ cọ à À chít chít, chít chít mà đi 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 ừ. đây mà các ông tất hoàng thêm rồi ยานากองคลาดทุกคนที่เข้ามาเบิ้องกับยาดราม่าเดีอแบบอันนี้กระเบ้าเพื่อ,อนพ,พี่น้องๆเนาะอ,อ,อ,อัน,นไอไอน้องคนไทยเนาะเลยเขาเข้ามาเบิ่งแล้วเขาอันจะมกดรามา่าเนาะ ต่อไปเฮาสิมา,าเบิ่งของเฮาเนาะว่าถึกหรือบ่ถึกเนาะนี่ครับบ่ถึกเดี๋ยวหอมเบอร์เบิ่งล่างถัดไปเลยเนาะทุกคนล่างสุดท้ายเลยเนาะนี่เนาะโอ้บ่ถึกเนะาะบ่ถึกสำหรับมื้อนี้กะคลิปมื้อนี้กะสิมีเดชส่นนี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสมัครสมาชิได้แล้วก็อันอันน้องข้างง,งูมมเมื่อกี้นี่ก็อยาดามาสําหรับไอ้น้องคนไทยเนาะคนไรกที่เข้ามาบิ่งเนาะก็แบบคนลาวก็เป็นแบบนี้อนะู่แล้วเนาะ See you again เกนเจี๊ยบ